พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปะตุตโมพุทธมังคละมังคมาสัพพะทุกขาปมุจเจธัมโมมังคละ สัมพุทโธกัมพิโลตุตตโสอนุธรรมมังคละมังคมาสัพพะพยาปมุจเจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธวราตคินโยอนุตตโรสังฆมังคละมังคมาสัพพะโลกาปมุจเจเลพุทโธสติมโตสเปทุขาวินาสันตุธัมโมสติมโตสเปพยาวินาสันตุ สังโฆสติมโตสเปโลกาวินาสันตุนะโมพุทธายะนะมะปะทามะมะจะภะกะสะ นะเมตตานะอะเมตตานะอุเมตตานะพระพุทโธนะพระธัมโมนะพระสังโฆนะอนะเป็นโมอโมเป็นนะเมตตานะ แก่ข้าพเจ้านาสิทธิพุทธากิจจังมะมะเข้าของไหลมานะสลิติสิทธิธรรมากิจจังมะมะผู้คนไหลมานะสลิติสิทธิสังฆากิจจังมะมะเงินทองไหลมานะสลิติโลยโลยเฮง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 
223 92